สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพ เป็นเลขต่องวดเด้อนะครับ ฝันดี ฝันเห็นบ้านเขาเจ้าหลังนี้เคยถูกมาแล้วตรงๆ งวดนี้ฝันเกี่ยวกับเจ้าของบ้าน เป็นเลขตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแม่ไพเด้อนะครับ ก็มีเอฟซีเพิ่นโอนเงินมาให้พ่อหมายเนาะนะครับ โอนไว้ 200 ได้ไปคุณแม่
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวจังใดก็สิมาตามอีกเทื่อนึงเนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อหมายเอ้ย
ให้พรเพิ่นเนี่ย
จ้า งวดนี้บ่ถืก งวดรุ่นเฮาก็เอาใหม่
ของงวดนี้ละ
เอางวดมันสิฮอดนี่ละ
เออ งวดนี้ฮอดเนี่ยเนาะ ก็ตามคือเก่าล่ะ บ่ถืก
ตามคือเก่าให้มัน
มันก็ต้องมีเข้ามีหลุด ต้องมีเข้ามีหลุดเรื่องธรรมดา
มันก็มีได้มีเสียคน
มีผู้ใดฮู้เนาะว่ามันสิออกตัวใด
ดวงขึ้นดวงลง เพิ่นว่ามันมีคู่กันดอก
โอ้ย มีสี่งวดมันก็โพดแล้วแม่เอ้ย
โพดแล้วเนาะ
เออ งวดห้าก็ต้องมีเว้นแน่ล่ะเนาะ
เออ เว้นจักหน่อยนะสอ
ก็ธรรมดาล่ะ
แต่นี่มันก็โพดแล้ว มันสิไปบ่ได้
ไปใส่มาวางซั่นแม่
สิย่างมันใส่บ่ได้ ย่างทางก็ว่ามันไกลย่างดอกแม่
ไม่ได้กระท่วงเด้อ
โอ้ย พ่อใหญ่ขางยังไงยืดคอ ตัวใด โอ้ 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 ก็จะมาฮ้องใส่ข่อยว่าไง ไปตึกข่อยว่ามือไว้เด้อ เซา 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 ได้ถามข่อยเด้อ ข่อยบ่ฮู้เด้
เจ้าก็บอกเขาเบิ่งในนี่จ้ะ
เฮ้ย สิบอก ก็บอกก็เรื่องแล้วเขา
เขาอยากถาม
เขาเห็นถามตัวจริงเนาะ
เห็นตัวจริงอยากถามมันเด้อ
เห็นตัวคักๆ กันเลยเนาะ
ว่าไงไปทางใดก็บ่ได้เดียวเนี่ย
ก็ยังว่า คันฮอดมื้อมันน่ะเป็นจังไดล่ะ คือจังไก่ตอม
ตื่นเลยเด้อ
หมอรวยไฟเฮ็ดหยังนะเนาะ
เออ จ่มให้หมอรวยแล้ว โอ้ย หมอรวยพากูดังแล้วว่าซั่นน่ะ ยากละกูซั่นว่า ไม่ใช่ก็ว่าได้
คนตอมติ
เออ
เราย่าน เราย่าน
ไปฟังลำ อันเขาฝากคำมาว่า บอกยายไพมาเลยเด้อ ผู้ใดก็บอก ผู้ใดก็บอก โอ้ย อีแม่ นายบ่แก่ไปเด้ เบิดบ้านกับมาโฮพุ่นล่ะ ว่าติมันว่า
ถามหาแต่แม่เด้อ
แม่น
เขาเบิ่งได้
ก็คือรู้จักคนหลายแต่ว่าแม่บ่รู้จักผู้ใดเด้ ซั่นดอกว่า
สิเป็นเอฟซีเด้อ เอฟซีอยากได้เลขนำเด้อเนาะ ก็คือว่าล่ะแม่เอ้ยเนาะ
ยังว่า
มันเข้าดูพี่น้องเอฟซีเพิ่นก็อยากได้นำ
บ่ไปดอกซั่นดอก มันสินอนอยู่นี่ล่ะซั่นดอก
เฮาก็
บ่ไปก็ดีแล้วแม่ มันยังว่าอยู่
เอฟซีก็พยายามจะถามเพิ่นเด้อนะครับเด้อ เบิ่งในช่องเอาเนาะ
เบิ่งในช่อง
เพราะว่าแม่ให้เป็นคนตื่นง่าย คนเว้าแฮงแล้วก็ตื่น
ตื่นก็ตื่นง่าย เพิ่นมักเว้าค่อยๆ
เพิ่น
มันม่วนตัวข่อยมันเป็นคนจังซั่น
เพิ่นนั่นเพิ่นตื่น คนถามหลายแล้วก็ตื่นแล้วว่า แต่เบิ่งในช่องเอาเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็แล้วไปเนาะ
ตกใจ เรื่องคันเฮาสิบอกก็เทิงสิได้เทิงสิบ่ได้จังซี่แหม หาเทียบบ่ได้ก็เขาเจ้าฟังจังซี่นะ
ครับ
คันได้ก็ดีอยู่ มันแฮ่งมันก็บ่ดีไปอย่างหนึ่ง
บ่ได้ก็อย่าเขาด่า
ให้เขาด่าอีกบัดนี้ นี่ล่ะ สาเหตุหนึ่ง
เพราะว่ามันคนที่บ้านเอาของเนาะ
เนาะ ก็ว่าตามตรงมันบ่ซั่น
ครับ เอาก็เบิ่งในช่องนี่ล่ะ
เอาก็เบิ่งในช่อง บัดนี้บ่ให้ถามยายไพ ยายไพว่าจังซี่
เออ ไว้ถามเลย
โอ้ย เซาเด้อ เซาเด้อ แต่อย่างหัวซั่นว่า
ไปโบกมือไว้ติ โอ้ เสียงหยัง
ลูกชายเพิ่น
ตอนในเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะ
เอา ฝันไปแม่ ฝันต่องวดไป
ฝันต่องวดก็ฝันเห็นแม่ยายวอนนั่นล่ะ เฮือนหลังของพ่อใหญ่สงฆ์นั่นน่ะ ฝันว่าเพิ่นย่างออกมาหนทาง เพิ่นเอาผ้าคลุมหน้า หน้าเพิ่นก็ขาวๆ เนาะ ผู้งามคัก เจ้าไปเฮ็ดหยัง เจ้าคือผู้งาม แต่อยู่ไส ก็อยู่เฮือนนี่ล่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะ บ่มีเวียกบ่มีงานก็ผู้งามตั๊ว พะนะ เพิ่นว่านี่ เอ้า ข้อยก็คือบ่ค่อยเห็นเจ้าเด้ล่ะเนาะ แม่ยายวอน ว่าซั่นดอก ก็อยู่นี่แหล้ว ว่าซั่นว่า ย่างใดย่างออกมา ก้อยๆ ออกมา เจ้าสิไปหยังนี่ สิออกไปสวนนี่ล่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะ ถือเสียมน้อย ก็คือผู้งามแท้ เอาผ้าแผ่นน้อยขอบนี่ล่ะ มัด สิออกมานอกตรงนี้ล่ะ
ลูกสาวเพิ่นไปไส
แต่ว่าคิดว่าไอ้เลข 64 นี่มันเป็นจั่งใดนะ
เอ้า
แต่เก่าฝันเห็นเฮือนแม่ยายวอนนี่มันสิถืกเลขนั่น เพราะว่าฝันเห็นควายเพิ่นตะกี้เต็มตาราง อีแตมันสิไล่ควายออกจากคอก พอมื้อรุ่นมาเลขออก 46 ของเพิ่นแหม
ออกเฮือนเพิ่นดีเนาะ
ป๊าด
บ่ฝันมันถึงวันได้ยาย
50 บาทเลยยังวะ ถามอีแต แต่เลขอันบ้านเท่าใด 46 ตัว ว่าซั่นว่า ถ้าซื้อฟ้าวซื้อบักวิวก็ถืก
เจ้
บักวิวถืก 20,000
ยายก็ถืกคือกัน
ยายก็ถืก 50 บาท
ฝันเห็นเพิ่นเนี่ย
ฝันเกี่ยวเฮือนเพิ่น เฮือนแม่วอน
เอาแม่คือบ่ฝันงวดว่าหั่น
ฮะ โอ้ย มันก็จะก็ฝันเนาะ
ตัวเลขที่
เอ้า บ้านเลขที่ 46 เด้เนี่ย
อันก็จังว่าเนี่ย
เอ้า ว่าซั่น 46 บอกไปแล้ว ก็สิเหลืออายุแม่วอนตัว
70
เดี๋ยวแม่วอน เอาของแม่วอนเนาะ
อายุเพิ่นแทนตัวเนาะ เพราะว่า
เออ คัน
ในบ้านออกไปแล้วแม่
แม่น เอาตัวนี้ละ
อายุเท่าไหร่แม่ตุ้ยคือว่าไปถามมาแล้ว
70
70 ปี ถามแล้ว
เกิด พ.ศ.
เกิด พ.ศ.
2498
2498 แม่น
249
โอ้ อยากตัด เดี๋ยวก็ตัดได้เด้อ
ตัดอันไหน พ.ศ.
ตัด 98 นำเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องสิบ่ซื้อนำอีกง่ายอีกซะ
อันใดก็
เออ 98 นำเนี่ย
98 ตัวเดียว
อาจจะได้บัดนี้
บ่แม่นหยังดอก หาเที่ยวเขามาตัดให้พี่น้องเพิ่นก็บ่เบิ่งเอา
เบิ่งจังได๋ก็เห็น
เออ ก็เลยลงให้นี่ล่ะ ญาติเพิ่น เออ ญาติเพิ่นเขามาตัดเป็นตัว ญาติเพิ่นบ่เห็น
เออ อยากให้พี่น้องเฮาเห็น
เพราะว่ายังพ่อหมานว่าอายุเรา 49 เออ พ.ศ. เกิดเรา 2494 น่ะ มันออก 46 กันวะเขาเขียนตัวน้อย
นั่นแหละ
เอฟซีเราบ่ได้เบิ่ง จะได้อยากเขียนตัวใหญ่
เออ บอกเพิ่นไปนั่น บอกเพิ่นแล้วเนาะ
เออ
บอกไปแล้วแม่นบ่
เออ นี่เด้ นี่เด้ 2498 2498
เออ
บัดนี้อายุแม่วัน 70 ปี เกิด พ.ศ. 2498
เออ
ถามแล้วเพิ่นว่าเพิ่นกินเต็ม 70 แล้วเนาะ
ถามแล้ว 70 ปีเพิ่นนะ เกิด พ.ศ. 98 เพิ่นนะ
เออ เออ
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ
เอาให้
ลงให้ชัดเจนแล้วเนาะ
นำล่ะ ได้บ่ได้ก็ลงเรือลำเดียวกันนี่
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องครับ
จ้า
เอฟซีถืกบ่ถืกก็บอกให้ตามคือเก่า
จ้า คือเก่า
คนเฮามันก็บ่แม่นว่า
เอฟซีคือเก่านั่นแหละ
สิแม่นซุงวดดอกเนาะ
จ้า
ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา
แม่น มันก็หลุดตามเทื่อนี่ล่ะ
แม่ไพก็ว่างวดนี้ก็ฝันแล้ว เลขออกก็ฝันเลยติแม่ ฝันวันมื้อใดล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยเนาะ
ล่าสุดเลย
นะครับ หมอรวยก็ฝากมาตามด่วนๆเลยนะครับ
จ้า
อายุแม่วอน 70 ปีนะครับ เกิด พ.ศ. 2498 นะครับ บ้านเลขที่มัน 46 เคยฝันควายเต็มคอกเพิ่นเนาะ
แม่น
ออกเลขบ้านอีหลีนะครับ ลูกเพิ่นก็ได้เงิน 20,000 30,000 แม่ไพก็ถืกคือกัน
แม่น แม่ไพ
ก็เลยลงให้
50 บาท
70 กับ 98 เนาะ
จ้า
ญาติพี่น้องมาตัดเล่นนะครับ
จ้า
บ้านเลขที่
ใส่แล้วเหรอ ถืก 20,000 พุ่นน่ะ
เออ บ้านเลขที่ก็ออกไปแล้วเนาะ
จ้า
46 หรือเป็น 63 เหรอ
46 63
ตัดออกได้ 63
ยัง
เออ เอาก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับ เขียนส่ำนี้ละ มันสิหลายโต
จ้า ส่ำนี้แล้ว พอหอมปากหอมคอก่อน
หลายโตเด้อพี่น้อง
แต่มันล่าสุดอีหลี เฮาก็จั่งมาจัดไปอีก
เอาก็ตามไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ตามไปเรื่อย เอาส่ำนี้ก่อน
แม่เราก็ว่าบ่อยากฝันดูดอก มันนั่งฝันนี่ได้เห็นได
หลุยหัวลงไปเลยเดี๋ยวข่อยนี่
เด้แม่
ว่าแต่ข่อยหลับดี
บ่ฝันอยู่ บ่ฝัน
มันก็ฝันดูเนี่ย ก็จะสิวางได้เนาะ
บ่ คันงวยหัวลงก่อนว่าแต่ข่อยหลับมันแม่นเอาเด้
ฝันโลดติแม่
ฝันโลด จักว่าเป็นไง ตอนยามมื้อเว็นคันเฮานอน
ฝันดูกับคน
ฝันเว็นเขาว่าแม่นเด้
ยามมื้อเว็นก็ฝันคือกันเด้
เด้
คันข่อยนอนอยู่แก่นี่ ข่อยก็จั่งบ่มั่นปานใด นอนอยู่แก่นี่ก็ติงบ่ได้ ก็นอนแก่นั่นก็ติงบ่ได้ยามเว็น
ห่วย มันเป็นซั่น
เยี่ยม
อีหลี
เอาคาถาไปได้แม่เด้อ คาถาไปไล่ผี
นอนอยู่เฮือนก็เป็นเนาะ
เป็นตั๊ว
เป็นแต่เขานอนอยู่นำเถียงนานำโคก
เป็นคือจั่งอยู่เถียงนานี่ล่ะ
นี่นอนเฮือนก็อำเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใด
เฮือนก็อำ
เป็นสะดือดีๆ ตั๊ว
ฝันดีแล้วเนาะ ฮะ น่าจะเกี่ยวแม่วอนเนาะ แม่ว่าบ่
โอ้ย เกี่ยวกับแม่วอนน่ะสิฝัน
บ่คิดว่าเลขบ้านแม่นบ่
บ่
เพราะว่าเลขบ้านมันออกไปแล้วเนาะ
มันออก
มันนี่คือพอลี่ไง พอลี่ก็บอกเด้อ พอลี่ ฝันเห็นนกอินทรี 60 ออกไปแล้ว เหลือ 91 ตัวเดียว ว่าจั่งซี้
เอ้ย
91
เออ มันก็ออก 91 อีหลี
นั่นแล้ว
อันนี้ 46 ออกไปแล้วเนี่ย สิเหลือแต่อายุแม่วอนกับ พ.ศ. เกิดปะ
จั่งพ่อใหญ่หมาเนี่ยมัน 91 แม่นบ่ 91 เพิ่นก็เป็นเก้า อาบน้ำก็เป็นหนึ่งแล้ว
เนาะ
อาบน้ำเบิดคืน โอ้ยใส่น้ำมัน
จั่งซี้ล่ะ ธรรมดาเนาะ มันก็ตีบ่แม่น
เออ เลขออกแล้วตีง่าย
สนุกอาบน้ำ
น้ำมันก็บ่เข้าอยู่แล้วเนาะ
เออ
น้ำก็หนึ่งน่ะตีง่ายแท้
แม่น
นะ
ก็เว้าอยู่เด้เนาะมื้อ
จั่งใด เออ เขาเว้าอยู่ แต่ว่าเฮา
เว้าอยู่ คงบ่ได้ลง
เฮาบ่ได้ลง แม่นมันหลายโต
วางซั่นเนาะ
เฮาย้านมันหลายโต เฮาเลยบ่อยากเว้า บ่อยากเขียนเนาะ พี่น้องก็พิจารณาฟังความฝันเพิ่นดีๆ
แม่น
เอาแม่เว้าความฝันใหม่ ฟังใหม่นะ
จั่งซี้เด้อ อันสิมีนภาเว้า ข่อยเว้า
เอาอีกเทื่อหนึ่ง เอา เว้าความฝันอีกเทื่อหนึ่งนะ
ฮะ
ฝันว่าจั่งใดงวดนี้
งวดนี้ติ ฝันว่าแม่ใหญ่วอนย่างออกมาจากเฮือน ก็เลยท้วงเพิ่นว่า ป๊าด แม่ใหญ่วอน เจ้าคืออ้วนท้วนสมบูรณ์แท้ หน้าก็ขาวๆ เจ้าคือผู้งามแท้ เอ้า ก็บ่คนบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยัง มันก็ผู้งามตัวไพว่าซั่นว่า ย่างออกมาจากมันถือเสียมน้อยสิออกมานาพี้ล่ะ นาสวน แม่นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเวียกเนาะ
เป็นคนเวียก
ให้เมียขึ้นเพิ่นยังว่าเพิ่นสิเป็นอีหยังเนาะ กูคือฝันจังซี่ หน้าขาว
ขาว ร่างกายไปดีเนาะ
เพิ่นยังเสียหญ้ากันตอนนี้
แข็งแรงอยู่ดอก เอา อายุแม่วอน 70 ปีเด้อนะครับ
ค่ะ
เกิด พ.ศ. 2498 นะครับ
จ้ะ
บ้านเลขที่เพิ่น 46 หมู่ 3 แต่ตัด 98 ให้นำ ญาติพี่น้องบ่ซื้อ
แม่นจ้ะ
ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับความฝันแม่ไพฝันต่องวด เลขออกแล้วก็ฝันเลยเด้อนะครับ
ฝันต่อ
เคยฝันเห็นเฮือนหลังนี้
นี่เด้ นี่ล่ะเที่ยวที่สองฝันเกี่ยวนี่
เคยฝันเกี่ยวเฮือนหลังนี้ เคยถืกเลขมาแล้วเนาะ 20,000 30,000 นะครับ
แม่น
บ่แม่นเพิ่นถืกดอก ลูกหลานเขาเจ้า
หลานเพิ่น
หลานเพิ่นถืกเนาะ ส่วนตัวแม่ไพเองนี่ก็ได้อยู่ ของบ่ได้หลาย
จ้า บ่ได้หลาย
ได้ 20 บาทตามฟอร์มเราล่ะ
ตามฟอร์มนี่ล่ะ ตามเงินนี่ล่ะ เบิ่งโลดใส่ยายไพก็ได้
เออ เพิ่นบ่ค่อยมีเนาะ ซื้อได้ตามกำลังของ
หากินเช้า
บางคนก็ว่าสี่งวดคือนางรวยแท้ว่าซั่นดอก สี่งวดซื้อได้ ซื้อทีละ 20 แล้วเนาะ
บ่ได้ซื้อหลายนะ ทีละ
ถืกมาเพิ่นเอาไปใช้หนี้เลข
แม่น
แม่น
เอาซั่นล่ะพี่น้องนะครับ สรุปว่าอายุแม่วอนเนาะ 70 ปี เกิด พ.ศ. 2498 บ้านเลขที่ 46 หมู่ 3 นะครับ ตัด 98 ให้นำ ญาติพี่น้องบ่ตัดเล่นเนาะ เอาให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คน สำหรับฝันต่องวดแม่ไพเด้อนะครับ เดี๋ยวจังใดมาตามต่อ ให้ผีผู้มาบอกอีกคือเก่า ติดตามคือเก่า
เฮาก็ตามจังซี่ซะก่อนเถาะ
ก็ตามฟังไปเรื่อยๆล่ะ
ตามฟังไปเรื่อย เพราะว่ายายไพมันก็เป็นคนฝัน มักฝัน
เอ้ย แล้วจังไดล่ะ มันก็บอกบ่ได้เนาะ ห้ามบ่ได้เนาะแม่เนาะ
ว้าย ความฝันหมวยลงมันก็สิเป็นหยังขึ้นเนาะ
แต่ใจอยากได้ตัวเดียว
เมียขึ้นยังว่ายังนี่เพิ่นว่า
จนเลขออกพุ่นล่ะ
ส่วนมากเข้าใจว่าถืกหลายงวดปานนี้คือน่ารวยแท้ว่าติ
เออ
รวยได้ 20 บาทนะ บ่คือหมอรวย หมอรวยถืก 20 บาทถืกได้คัน
ได้ครึ่งเดียว
ใจค่าเลขเขา
ได้ยินว่าเขาว่าให้ครึ่งเดียวคนห้องว่าซั่น
ได้บ่ได้ครึ่งเดียว
ใส่หนี้ก็บ่พอกัน
แล้วนี่เขา เออ นะ หมอรวยก็ช่วงนี้ก็คือกันกับแม่ไพล่ะ
จ้า
พอดีอันก็ ธ.ก.ส. มันจะแล้ว ใส่เงินหลาย บ่เหลือเงินใส่กัน
เออ ใส่
ขอดถุงใส่กันละแม่เอ้ย เนาะ
ใส่สิน
เนาะ
มื้อนี้ก็ไปเซ็นงวดรถพุ่นเด้
เด้ เอาแม่ ให้โชคให้หมานเนาะ
งวดรถลูกชายหล่าพุ่นดอก
ทะเบียนรถตัวไหนล่ะ
คันมันขี่ไปพุ่น
คันมันขี่ไปบ่แม่น
ขี่ไป 1883
โอ้ เลขนั่นเนาะ คล้ายๆกับเลขเราอันนั้นไหม อันแปดหลายๆตัวนั้นไหม เอาให้โชคให้หมานคือเก่าแล้วแม่ไพ ส่ำนี้ล่ะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ